สองนักแสดงกัปตันภูทะเนศและเกลือกิติวันนี้จะมาเผยความรักความผูกพันและความประทับใจที่มีต่อแม่แอ๊ดโฉมฉายฉัตรวิไล ที่ยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีพร้อมเผยสิ่งที่ติดค้างภายในใจต่อแม่ที่ทั้งคู่ไม่เคยเผยที่ไหนมาก่อนผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ ยี่สิบ กว่าปีเหมือนลูกชายแท้ๆ ทั้งคู่ วี ที อาร์ ขึ้นกัปตันบอกว่าดูไม่ไหวกัปตันต้องบอกว่าเราก็จะร้องไห้เห็นแล้วคิดถึงแม่เกลือผมลูกคุณโฉมฉายสิ่งที่เราได้มาจากแม่มากที่สุดคือแม่เป็นผู้หญิงแกร่งเข้มแข็งมีเสียใจสะอื้น และแต่พยายามไม่ให้ทุกคนเห็นว่าเราไม่ไหวเราเสียใจ วี ที อาร์ เป็นบทที่แม่พูดใครเขียนบทนี้เกลือผมเขียนตอนนั้นผมกำกับก็เขียนบทนั้นไม่คิดว่าจะได้ใช้วันสุดท้ายที่งานคุณแม่ด้วยตอนเขียนเราก็เขียนจากสิ่งที่เรากลัวที่สุดในชีวิตเราถ้าวันหนึ่งแม่จากไปทุกอย่างที่แม่สอนเราแม่อยากบอกอะไรเราก็เลยเขียนสิ่งนั้นออกมาก็กลายเป็นว่าเขียนไว้เพื่อแม่เลยเหมือนกัน ยี่สิบ ปีที่แล้วสนิทกับแม่ได้ไงกัปตันผมทำงานกับแม่เรื่องแรกคือละครเวทีเรื่องทวิภพเดอะมิวสิคัลเล่นเป็นลูกชายแม่เลยเรื่องนั้นแม่เล่นเป็นคุณหญิงเราเป็นลูกชายแม่เรื่องแรกระหว่างละครเวทีช่วงนั้นบ้านนี้ มีรักก็เริ่มเปิดเริ่มถ่ายปีแรกเหมือนกันไล่ๆกันประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนทวิภพปีกว่าเราเล่นสองรอบซ้อมเกือบครึ่งปีซ้อมนานเล่นที่ศูนย์วัฒนธรรมตอนนั้นยังไม่มีรัชดาลัยเธียเตอร์เราก็ซ้อมกันค่อนข้างนานเล่นกันสองรอบด้วยแม่แอดเกิดมาเพื่อเป็นดวงดาวตอนนั้นเล่นเก่งมากจริงๆดุไหมกัปตันต้องบอกว่าเกรงเกลือแม่เป็นมืออาชีพเป็นคนแป๊ะมากแม่ดุไหมนิสัยแม่ไม่ได้ดุ แต่เรื่องงานแม่จริงจังมากแล้วสิ่งนี้ก็ถ่ายทอดให้ลูกๆทุกคนใครเป็นลูกคุณโฉมฉายเวลาทำงานต้องทำงานการทำงานของแม่ในฐานะนักแสดงแม่อายุมากแต่จำบทไปมากถ้ามีเด็กผิดแม่ก็จะบอกว่าหนูผิดลูกหนูต้องพูดแบบนี้จำของคนอื่นด้วย blocking บท หรือแม้กระทั่งเวลาในการมาถ้ามีเด็กคนในเริ่มมาสายครั้งแรกแม่อาจนิ่งๆแต่ครั้งสองสามแม่จะเริ่มคุยเริ่มบอกว่ารู้ไหมการเป็นนักแสดงสิ่งสำคัญที่สุดคือระเบียบวินัย เราต้องไม่ทำตัวเองให้เสียเวลาคนอื่นให้คนอื่นเดือดร้อนการมาถึงให้ตรงเวลาการจำบทการตั้งใจแสดงเป็นสิ่งที่นักแสดงควรมีทุกคนบางทีนอกจากเสีย เวลาอารมณ์คนที่เล่นด้วยเพราะมันจะพังนักแสดงต้องไปเป็นทีมซิทคอมก็เจออีกบ้านนี้มีรักกัปตัน เป็นลูกแม่ในบ้านนี้มีรักอีกสิบเอ็ดปีหลังจากนั้นก็เจอแม่มาตลอดเหมือนเป็นความผูกพันทุกอาทิตย์ เราต้องถ่ายงานต้องเจอเหมือนคนในครอบครัวกัปตัน ใช่บางทียังแซวเล่นเลยว่าแม่แอดรู้ไหมผมเจอแม่มากกว่าแม่จริงๆอีกเราเจอแม่แอดอาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยเป็นเวลาสิบเอ็ดปีมันยาวนานมากเกลือมาร่วมงานกับแม่ยังไงเกลือแม่แอดเป็นคนแรกที่ผับในชีวิตเลยผมกำกับซิทคอมเรื่องแรกคือบุญดีผีคุ้มก็มาเจอแม่แอดเลยตอนนั้นเป็นผู้กำกับใหม่มากอายุยี่สิบห้าแล้วก็เด็กเพิ่งเรียนจบใหม่ๆแน่นอนโดนลองของบางคนก็ไม่ค่อยเชื่อทีมงานด้วยนะมีผู้หญิงคนหนึ่งคือคุณโฉมฉายฉัตรวิไลเขาคงเห็นว่าเราตั้งใจมากในกองเขาก็พูดกับเราแต่พูดเพื่อให้ทุกคนในกองได้ยินด้วยว่าเกลือแม่เชื่อว่าเกลือเป็นผู้กำกับที่ดีเกลือบอกแม่มาเลยว่าเกลืออยากให้แม่ทำอะไรแม่ จะทำให้ทุกอย่างผมโหผมกราบแม่เลยวันนั้นเราเป็นผู้กำกับใหม่ใจก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วโหกราบขอบคุณแม่มากวันนั้นเราถ่ายกันนานมากเข้าสตูสิบโมงออกมาอีกทีหกโมงเช้าของอีกวันแม่แอดมีงานต่อต้องไปบวงสรวงต่อแม่ไม่บ่นสักคำแม่บอกว่า ดีลูกเอาที่ลูกฝันลูกคิดแม่เข้าใจการเป็นผู้กำกับใหม่แม่อยากเห็นทุกอย่างที่อยากได้มันเป็นยังไงแม่ก็ทำให้เลยจนถึงเช้าก็ถ่ายแล้วออกมามันดีมากหลังจากนั้นประทับใจในตัวแม่แอดมาตลอดเลยรู้สึกว่านี่คือแม่เรานะหนึ่งช่วยให้เราเป็นผู้กำกับได้จนถึงทุกวันนี้แล้วแม่แอดมีนิสัยเหมือนแม่ผมด้วยแม่ผมกับแม่แอดเขาก็สนิทกันด้วยคุยกันตลอดเรื่องแรกที่กำกับเรื่องแรกทำให้ทุกอย่างแต่พอคัดปุ๊บแม่บอกว่า ขอเล่นในรูปแบบของแม่ด้วยเกลือ ใช่การทำงานกับแม่แม่จะเคารพเราในฐานะผู้กำกับแม่จะทำให้หมดแต่พอเสร็จแม่จะบอกว่าเกลือถ้าเป็นแม่แม่จะเล่นอีกแบบหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรแม่เล่นตามเกลือไปหนึ่งเทคแล้วนะเดี๋ยวแม่ขอเล่นตามแบบของแม่เดี๋ยวเกลือค่อยไปดูในห้องตัดว่าเกลือ จะเลือกแบบไหนเราก็ได้เลยแม่ทุกครั้งแม่มักจะชนะเราเสมอในห้องตัดเป็นการสอนโดยไม่ต้องพูดอะไรเกลือใช่แล้วไม่ใช่ฉันต้องทำอย่างนี้ไม่ลูกได้ทำตามใจของลูกแล้วในฐานะแม่ประคับประคองลูกไปด้วย และขอเล่นแบบแม่ผมดูในห้องตัดถ้าแม่ไม่ทำให้แบบนี้นะก็กลับไปบอกแม่ว่าแม่ชนะอีกแล้ว ด้วยความแม่เป็นผู้ใหญ่และอยู่ในวงการมานานแม่จะรู้ว่าถ้าแบบนี้น่าจะโอเคกว่าแต่ไม่มาบอกว่าทำแบบนี้ไม่ดีแม่จะให้ลูกทำกัปตันได้มีโอกาสกำกับแม่ไหมตอนเป็นผู้กำกับกัปตันมีโอกาสกำกับแม่ครับโชคดีมากเรื่องนั้นกำกับศิลปินแห่งชาติณเวลานั้นสี่ท่านแล้วนะครับแต่ณเวลานี้ รวมเป็นหกท่านแล้วที่รวมอยู่ในเรื่องเดียวกันแล้วมีนักแสดงอาวุโสที่ผมว่าคนไทยทั้งประเทศคุ้นหน้าคุ้นตาอีกสิบท่านเรื่องริมฝั่งน้ำได้มีโอกาสกำกับแม่แอดเรื่องแรก ซึ่งแม่ทำให้เราทุกอย่างแม่บอกก็เต็มที่เลยลูกงานของลูกอยากได้อะไรลูกบอกแม่จนบางทีเรา save ให้แม่ไม่ต้องวิ่งก็ได้อย่างอยู่ในซีนต้องวิ่งแม่บอกว่า ไม่เป็นไรแม่ทำให้ได้แล้วแม่ก็ทำให้ทุกอย่างเสียงสั่นเรื่องแรกเรื่องเดียวและเรื่องสุดท้ายที่ได้กำกับให้แม่กัปตัน ใช่ต้องใช้คำว่าเป็นบุญของผมมากๆที่ได้มีโอกาสกำกับนักแสดงระดับนั้นทุกคนรวมทั้งแม่แอดด้วยการจากไปของแม่เกิดขึ้นกระทันหันกลุ่มนักแสดง หรือคนทำงานเบื้องหลังช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าใครก็ตามที่ได้มีโอกาสเจอแม่แอด จะได้รับพลังบวกมหัศจรรย์จากแม่แล้วพลังบวกไม่ได้สงบให้แค่คนอย่างเดียวจริงไหมเกลือ จริงครับแต่ก่อนเราถ่ายกันอยู่ที่มนตรีสตูดิโอทุกครั้งจะมีหมาจรแม่เลี้ยงเหมือนเป็นหมาของแม่แม่ให้ตังไว้ทุกเดือนทีม เพราะจะอยู่นานที่สุดทุกครั้งที่แม่แอดลงจะมีเหมือนเป็นองครักษ์หมาตามจนวันที่เซอร์ไพรส์สุดคือพอเราย้ายสตูไม่เกินอาทิตย์หมาตัวโปรดของแม่เหมือนตายเลยตรอมใจไอ้นวลเป็นหมาจรจัดมันไม่เจอแม่แล้วมันก็ตายเลยแล้วแม่นั่งร้องไห้กัปตัน แม่ไม่ได้ซื้ออาหารให้อย่างเดียวตัวไหนป่วยแม่เอาไปรักษา ด้วยบางทีไม่มีคิวถ่ายแม่ขับรถมาเองบ้างให้น้องสาวมาบ้างมาดูแลมารับเขาไปบางทีเอาอาหารให้เขาที่สตูทำแบบนี้ตลอดเกลือแกรักสัตว์มากเป็นคนมีเมตตาลุยด้วยไปไหนไปกันแม่เป็นคริสต์แต่แม่เรานักเลงใจถึงถ้าลูกแค่บอกมาแม่ไปหมดไม่สนว่าคริสต์หรือพุทธแม่บอกทุกศาสนาสอนให้เราเป็นคนดีฉะนั้นงานอะไรของลูกแม่ไปช่วยหมดกัปตัน เราก็เหมารถบัสกันไปแม่คอยสั่งข้าวเหนียวหมู เกลือ ปาร์ตี้ดื่มกินบอกว่าแค่นี้ไม่พอไปซื้อมาเพิ่ม กัปตัน แม่ดูแลทุกอย่าง ถึงร่างกายจากไปแต่ความรักยังอยู่ เกลือ เวลาเรานึกถึงแม่ก็มีแต่เรื่องราวดีๆเต็มไปหมด ถ้าใครไม่มีวินัยแม่ทนถึงสามรอบแล้วเรียกมาคุยเคยเจอโมเมนต์นั้นไหม เกลือ แม่เป็นคนตรงๆไม่มีอ้อมค้อมไม่มีลับหลังตั้งแต่รู้จักกันแม่ไม่เคยนินทาใครคนนี้แม่ไม่ชอบไม่มีเลยถ้าแม่ไม่ชอบแม่จะเรียกมาพูดเลยว่าทำไมหนูทำอย่างนี้ทำไมหนูมาสายหนูจัดการชีวิตไม่ถูกนะลูกต้องจัดการแบบนี้หรือเปล่าถึงมีวินัยได้แนะแนวเรื่องใช้ชีวิตเลย กัปตัน มีปัญหาอะไรให้แม่ช่วยไหมทำไมจำบทไม่ได้แม่ไม่ได้ตำหนิแค่ตรงนั้นพี่เกลือก็เคยโดนเตือนสติเกลือมีช่วงนั้นหนักหน่วงอย่าชีวิตพังเละเทะ เลยแม่ก็โทรเลยแม่เข้าใจนะชีวิตมีปัญหามีความทุกข์แต่ถ้าจะจมกับความทุกข์แบบนี้จะให้ปัญหาพังเกลือไปทั้งชีวิตเลยหรือเปล่า หรือเกลือจะกลับมาลุกขึ้นสู้ใหม่แม่เองก็มีปัญหาแม่ก็เล่าแม่ก็หย่ากับสามีหย่าตั้งแต่เด็กก็สู้จนได้ดีทุกวันนี้แล้วแม่ก็ไม่เคยเสียใจนะที่ต้องหย่าในครั้งนั้นแม่จะสอนเรื่องพวกนี้เราก็ได้สติเหมือนแม่เตือนให้ได้สติแม่ถามว่าไปเมาแบบนั้นชีวิตแย่ดีกับชีวิตเราไหมลูกคือแม่ผมเตือนแล้วก็ยังไม่อยู่ก็โทรหาคุณโฉมฉายให้มาเตือนสติอีกที ก็เป็นสองแม่มาเตือนสติเราถึงได้ฟื้นกลับมาจากสถานการณ์เหล่านั้นได้มันเซได้ไม่ผิดหรอกครับแต่เซแล้วต้องรีบลุกขึ้นมาคุณแม่อยู่ในเหตุการณ์คุณกัปตันมีความรักกัปตัน ผมกับน้องเอกเจอกันในกองบ้านนี้มีรักนี่แหละเกลือเอาตรงๆในกองทุกคนกลัวจะเป็นผมเอกมาเป็นเด็กสาวทีมงานทุกคนก็คอยกันว่าพี่เกลือแน่นอนเลย เพราะเอกมีอาการแปลกๆโน่นนั่นนี่ มีแม่คนแรกที่บอกว่าไม่ใช่เกลือหรอกทุกคนก็บอกว่าแม่ปกป้องพี่เกลือโน่นนั่นนี่เขาก็บอกว่าแม่ว่าไม่ใช่หัวเราะเราไม่ได้ชอบเขานะแต่ด้วยความที่เราเป็นผู้กำกับแล้วเอ๊เป็นนักแสดง character เราเจอก็แซวว่าสวยนะน้องคนก็คิดว่าเป็นเราภาพลักษณ์เราด้วย